สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่ท่าเรือบางโพนะครับ เป็นท่าเรือบางโพโฉมใหม่ครับ ที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แอดก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ชมครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง จะสร้างเร็วแบบที่คิดไว้หรือเปล่า ตามมาชมความคืบหน้าพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า mrt บางโพครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินตรงเข้าไปที่ด้านในนะครับ ด้านในตรงไปสุดทางเลยก็จะเป็นท่าเรือบางโพโฉมใหม่ครับ ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง พอเราเดินตรงตามถนนมาจนสุดทางนะครับ ก็จะพบกับท่าเรือบางโพครับ แต่ว่าบรรยากาศก็จะค่อนข้างเงียบนะเพื่อนๆ เพราะว่าวันที่แอดมาจะเป็นวันเสาร์ครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่คนงานก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เท่าที่แอดเห็นก็ไม่เกินสิบคนนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วมีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับโครงสร้างของตัวท่าเรือนะ ทางด้านหน้าก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ ที่จะเชื่อมระหว่างท่าเรือบางโพครับ ตรงเข้าไปที่นู่นเลยก็คือสถานีรถไฟฟ้า mrt บางโพครับ ทางด้านหน้านะ ถ้าเพื่อนๆลงจากรถไฟฟ้ามาก็เดินบนสกายวอล์กมาลงบริเวณท่าเรือบางโพได้เลยครับ ก็จะเชื่อมกันเลยนะ ระหว่างระบบรางกับระบบเรือครับ บริเวณถนนที่เพื่อนๆเห็นทางด้านหน้านะครับ ก็คือถนนประชาราษฎร์สายสองครับ ตรงเข้ามาสุดถนนเลยก็จะพบกับท่าเรือบางโพครับ ส่วนถ้าเราออกไปบริเวณแยกบางโพทางด้านหน้านะครับ อันนั้นจะเป็นถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งครับ จะตัดกัน โครงสร้างหลังคาที่เพื่อนๆเห็นทางด้านหน้านะครับ ครั้งที่แล้วที่แอดมานี่ยังไม่มีให้เห็นเลยครับ แต่มาคราวนี้นี่เรียกว่าขึ้นเพียบเลยครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินตรงเข้าไปนะ ก็จะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาครับ เขาจะทำเป็นทางเดินชั่วคราวไว้ครับ ซึ่งทางเดินตรงนี้ก็จะข้ามสันเขื่อนนะ สันเขื่อนที่อยู่เลียบแนวของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ พอเราข้ามมาก็จะเจอกับโป๊ะเรือทางด้านหน้า ทางด้านซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นก็คือรัฐสภาแห่งใหม่ครับ จะอยู่ตรงเกียรติกายนะทางด้านนั้น ส่วนทางด้านบนก็จะเป็นแนวของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ ซึ่งถ้ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ไปก็จะไปเข้ากับเขตบางพลัดครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งนั้นก็จะพบกับสถานีบางอ้อนะครับ เป็นสถานีแรก ในส่วนของท่าเรือบางโพนะครับ ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างท่าเรือเกียรติกายกับท่าเรือวัดสร้อยทองครับ ด้านในท่าเรือก็มีคนงานอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในส่วนของท่าเรือบางโพด้านหน้านี้นะครับ เป็นท่าเรือบางโพโฉมใหม่นะครับ เขาก็สร้างทับของที่เดิมเลยนะครับ ท่าเรืออันเก่าก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ สมัยก่อนที่แอดผ่านมานะ เวลานั่งเรือไปนั่งเรือมาก็จะเจอกับท่าเรือบางโพอันเก่าครับ อยู่บริเวณนี้แล้วก็จะมีคนมานั่งตกปลามานั่งเล่นค่อนข้างเยอะเลยครับ ในส่วนของกรมเจ้าท่านะครับ ได้ปรับปรุงท่าเทียบเรือบางโพให้สามารถเดินทางเชื่อมต่อไปยังระบบอื่นแบบไร้รอยต่อครับ หากท่าเรือแห่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะดึงดูดประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวให้มากขึ้นด้วยครับ แอดว่าก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเราเห็นท่าเรือนะ มีความสวยงามเราเองก็ยังอยากใช้บริการเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือท่าช้างนะครับ ท่าเรือสะพานพุทธอย่างเงี้ย พอเราเห็นเขาทำซะสวยนะ เราเองก็อยากมาถ่ายรูปอยากมาเดินเล่น อยากมาใช้บริการมากขึ้นครับ สิ่งหนึ่งที่แอดเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะครับ ในการมาถ่ายครั้งนี้ก็คือพวกโครงสร้างเกี่ยวกับหลังคาทั้งหมดเพื่อนๆเขาเรียกว่ามีโครงสร้างค่อนข้างครบแล้วครับสำหรับหลังคานะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ปูหลังคากันแดดทางด้านบนนะครับ แต่ว่าโครงสร้างนี้เรียกได้ว่ามาเพียบเลย ครั้งก่อนแดดมานะ ไม่มีแบบนี้เลยครับ จะเห็นแต่ตัวบริเวณท่าเรือทางด้านหน้าอย่างเดียว ก็อดใจรออีกนิดเดียวนะครับ ภายในปีนี้ก็จะมีกำหนดเปิดแล้วครับสำหรับท่าเรือนี้แล้วก็อีกหลายๆท่าเรือนะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ กรมเจ้าท่ามีแผนพัฒนายกระดับท่าเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับได้ดำเนินการเสร็จไปแล้วจำนวน ห้า แห่งครับ ได้แก่ท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือท่าน้ำนนทบุรี ท่าเรือท่าช้าง แล้วก็ท่าเรือสาทรครับ และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีนี้ครับ ก็จะดำเนินการก่อสร้างอีกทั้งหมด หก แห่งครับ ที่จะเสร็จในปีนี้ ก็คือท่าเรือราชินี ท่าเรือบางโพ ท่าเรือพยัพ ท่าเรือท่าเตียน ท่าเรือพระรามเจ็ด แล้วก็ท่าเรือเกียรติกายครับ ซึ่งท่าเรือที่เอ่ยมาทั้งหมดนะครับ ภายในปีนี้ก็จะเปิดใช้บริการแล้วครับ แต่ว่าภายในเดือนนี้นะครับ ที่แน่ๆแล้วน่าจะเปิดใช้อย่างแน่นอนก็คือท่าเรือราชินีครับ เพื่อนๆก็รอชมได้เลยนะครับ ท่าเรือราชินีเปิดเมื่อไหร่ แอดไปถ่ายวันแรกแน่นอนครับ รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ บนสกายวอล์กที่แอดยืนอยู่นะครับ มองตรงไปไกลๆก็เห็นกับสะพานพระรามหกตรงนู้นเลยครับ แอดเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยามาก็หลายปีครับ สมัยก่อนนั่งไปนั่งกลับทุกวันก็เลย เรียกได้ว่าจำภาพบรรยากาศของท่าเรือต่างๆได้ดีครับ ซึ่งตอนนี้ภาพเหล่านั้นก็เปลี่ยนไปนะครับ หลายๆท่าเรือก็ดูดีขึ้นครับ หลายๆท่าเรือก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ แอดมองว่าเราก็มาถูกทางแล้วครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ